Happy New Year ครับพี่น้องนี่ครับคนกับมาท่าเบิ่งการโชว์ผู้เนาะแต่วันนี้เข้าไป ด้านหน้าห้างไม่ได้ครับเพราะว่าคนเป็นแสนครับวันนี้ วันนี้จะไปถ่ายภาพแบบสวยๆก็ถ่ายไม่ได้ครับ <laughs> ตอนนี้คนล้นครับตอนนี้คนล้นที่ บี ที เอส นะครับทุกคนนะครับมาดิครับ คนเป็นแสนครับ วันนี้เต็มทุกที่วันนี้ โอ้โหวันนี้เยอะจริงๆ พี่น้องเออนี่ครับแล้วจะกลับกันอย่างไรเนาะสงสัยอยู่ซอดแจ้งครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องนี่ครับ แต่รถหมดตีสองนะครับแต่คนเป็นแสนจะกลับแบบไหนครับพี่น้องป้า ดิครับ ตอนนี้ปิดเรียบร้อยสี่แยกราชประสงค์ โอ้โห บางคนก็เอามือถือมาถ่ายคลิปมาถ่ายรูปเนาะเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่มายืนอยู่กลางสี่แยกแล้วครับทุกคนนี่ครับนี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็น ศาลท้าวมหาพรหมครับ บางคนก็ไปขอพร สายมูเนาะบางคนก็ไปม้วนครับนี่ครับ ด้านนี้เป็นสายม้วนด้านนี้นี่ครับ ด้านนี้สายม้วน ด้านนี้สายมู <laughs> ด้านขวาสายมูครับด้านขวาสายมู ด้านซ้ายเป็นสายม้วนครับนี่ครับโอ้โห สุดยอดจริงๆวันนี้ราชประสงค์แตกเรียบร้อยวันนี้สี่แยกแตกวันนี้นี่ครับพี่น้อง คนมาเป็นแสนครับฮอดพูนครับ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะครับ คนหลายเพิกนะครับนี่ครับสุดยอดสุดยอดครับนี่ครับ โอ้โหวันนี้ จะกลับกันอย่างไรเอ่ยวันนี้ สงสัยซอดแจ้ง โอ้โห วันนี้เต็มเต็ม โอ้โหพี่น้อง ไม่ไหวไม่ไหว คนเยอะจริงๆนี่ครับ ป๊าดด้านนี้กันหลายด้านนี้ก็เต็มเต็มครับทุกคนนะครับ โอ้โห ปาติโทรอบสี่ทุ่มคนกันหลายพี่น้องเอ้ยนี่ครับ มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับมาเดินเที่ยวชมครับโอ้โห วันนี้เยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ เต็ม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 ครับนี่ครับ ด้านทางเข้าก็ต้องตรวจกระเป๋าตรวจอาวุธนะครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหอ๋อแต่ตอนนี้ห้ามเข้าเลยเนาะเพราะว่าคนหลายครับเพราะว่าเต็มพื้นที่พื้นที่เต็มรอบสี่ทุ่มห้ามเข้าครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห รอบสี่ทุ่มพื้นที่เต็มห้ามเข้าแล้วครับ เนาะ มารอบสี่ทุ่มเข้าไม่ได้ครับพี่น้อง <laughs> คนหลายคนหลายครับนี่ครับ ตอนนี้เข้าไม่ได้แล้วพื้นที่เต็มโอ้โห สุดยอดสุดยอด <laughs> เขาดาวไทยแลนด์ ตอนนี้เข้าไม่ได้เรียบร้อยพื้นที่เต็มนะครับทุกคน โอ้โห คนแน่นจริงๆครับทุกคนนะครับ พื้นที่จัดงานเข้าไม่ได้แล้วครับนี่ครับ ป๊าด สุดยอดสุดยอด โอ้โห ด้านนี้คนก็เต็มครับพี่น้องครับป๊าด ด้านนี้เดินเต็มๆครับ โอ้โห ตรงหน้าคนเต็มเต็ม พี่น้องเอ้ยเบิ่งเลยครับตอนนี้ คนล้นไปปูนไปทาง สยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่ครับตอนนี้โอ้โห วันนี้คนล้นพื้นที่จัดงานเต็มครับรอบสี่ทุ่มครับ โอเค เราก็ลงไปชมแถวด้านล่างเนาะเพราะว่าพื้นที่จัดงานเข้าไม่ได้แล้วครับมันเต็มครับมันเต็ม <laughs> สุดยอดสุดยอด ลงไปด้านล่างกันดีกว่าเพราะว่าเข้าไม่ได้ครับ ลงไปแล้วเราจะไปไหนต่อนึกว่าเป็นทางออกด้านนี้ เป็นทางออกหรือเปล่า อ๋อด้านซ้ายมือด้านขวามือเป็นทางออก อันนี้เป็นชั้น G ด้านนี้เป็นชั้น G นะครับทุกคนนะครับ ป๊าดเนาะ รอบสี่ทุ่มเข้าไม่ได้แล้วครับ <laughs> คนหลายเพิงครับ เราออกไปเดินเที่ยวด้านนอกกันดีกว่าทุกคน นี่ครับ ด้านนี้คนกันหลายครับ ป๊าดนอนเลยครับพี่น้อง คนกับไปทางสยามเซ็นเตอร์ครับนะครับ โอ้โหวันนี้สุดๆ เยอะจริงๆเยอะจริงๆด้านเทิงก็หลายพี่น้องด้านเตอร์ก็หลายครับยางเต็มครับโอ้โห วันนี้สุดๆ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะพี่น้องก็ปะปนกันครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นแดนเตอร์ครับเป็นหน้าห้างสยามพารากอนเป็นน้ำตกครับ โอ้โหวันนี้เต็มเต็มวันนี้ แต่วันนี้ดูแล้ว เมียนมามาเยอะมากครับ ด้านนี้ก็ครับข้างครับย่างตรงไปก็จะไปหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับทุกคนตรงไปเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ โอ้โห วันนี้สุดๆ ที่ฟังเสียงพูดนี้ไม่ใช่คนไทยนะครับหน้าตาเหมือนคนไทยแต่พูดแล้วไม่ใช่ครับสงสัยเป็นเมียนมาเนาะ <laughs> ลงมาแล้วส่วนมากก็จะไปที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ด้านนี้ก็ห้ามเข้า ด้านนี้พื้นที่เต็มก็ห้ามเข้านะครับทุกคนออกได้แต่ห้ามเข้าครับนี่ครับ ก็มีป้ายบอกว่าพื้นที่จัดงานเต็มครับตอนนี้นี่ครับ มีป้ายห้ามเข้านะครับทุกคนนี่ครับ พื้นที่จัดงานเต็ม วันนี้ห้ามเข้า ส่วนมากก็จะไปที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์แบบนี้ โอ้โห คนมาเป็นแสนเนาะคนมาเป็นแสน ได้มาแล้วก็ขอพา เอฟ ซี ยางส้มครับ หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับแต่คลิปนี้บรนัทขอลงวันพรุ่งนี้นะครับ คลิปนี้กับพาพี่น้องมาย่างเที่ยวชมภาพบรรยากาศครับนี่ครับเป็นบ่าวฝรั่งมาซื้อไส้กรอกมาซื้อ ไก่ย่าง หมูปิ้ง มาแล้วก็มาถ่ายรูปครับพี่น้องครับโอ้โหก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับปะปนเดียวครับนี่ครับ ป๊าดด้านนี้เต็มเต็มครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้ใช้ไมค์นะครับคลิปนี้ก็ พูดผ่านกล้องนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงจะเข้าบ่นอครับ โอ้โห ด้านสามแยกนี้เต็มเต็มครับทุกคนนะครับป๊าดนี่ครับ ปาติโทปาติโท ด้านนี้ก็หลายด้านนี้ก็มากครับบางคนก็จะขึ้นไปที่ บี ที เอส ครับ โอ้โหวันนี้ สุดยอดจริงๆเขาดาวไทยแลนด์สองห้าหกแปด สองศูนย์สองห้า two thousand twenty-five นะครับ แบบนี้ต้องที่เมืองไทยเท่านั้นต้องที่ไทยแลนด์ครับ โอเค ไฟเขียวแล้วครับ เราก็เดินไปเดินไปนี่ล้อหล่อ เป็นบ่าวฝรั่งครับพี่น้องครับ เราเดินไปดีกว่าจะขอพา เอฟ ซี ไปถึงหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับยางเที่ยวชมภาพยามค่ำคืนเนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับทุกคน นี่ครับ ต่างคนต่างเอามือถือมาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปเนาะหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับทุกคนนี่ครับ เห็นบอเห็นบอ โอ้โห ว้าว เป็นสาวน้อยฝรั่งขี่ข้อพอครับ <laughs> สอรีสอรีนี่พี่น้องเป็นสาวน้อยฝรั่งขี่ข้อพอครับคนหลายครับนี่ครับ โอ้โหรอบสี่ทุ่มนี้เต็มเต็ม ด้านหน้าก็ปิดถนนเรียบร้อย <laughs> โอ้เป็นสาวฝรั่งครับ <laughs> บ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งวันนี้คนมาเป็นแสนนะครับทุกคน วันนี้คนมาเป็นแสน <laughs> สาวน้อย <laughs> มาเที่ยวเมืองไทยกับคุณพ่อ <laughs> สงสัยโตมาต้องกลับมาเมืองไทยอีกแน่นอนครับ <laughs> นี่ คืนนี้ก็จะมีพลุนะครับอยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับวันนี้ก็มีพลุนะครับวันนี้ แต่เบานัดก็ไม่มั่นใจนะครับว่าจะอยู่นี่หรือว่าจะไปแถว สะพานตากสินนะครับตอนนี้เบาศูนย์ซีโร่ก็ไปรอแล้วครับ ไปรอส้มพลุครับ เบานัดก็ยังไม่ไปครับมาขอ เก็บภาพบรรยากาศฝาก เอฟ ซี เนาะ โอ้โหด้านนี้เต็มเต็ม ป๊าด พี่น้องเอ้ยนี่ครับด้านหน้าของเบานัดนี่ครับ คนลายเพิงนะครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับด้านหน้าก็เป็นผู้สาวครับโอ้โห นี่ครับ คนเลื่อนแสนเนาะนี่ครับ แต่ก็เต็มไปด้วยคุณพี่ตำรวจนะครับ ทหารตำรวจเต็มครับฝ่ายความมั่นคงของไทยมารักษาความปลอดภัยทั้งในและนอกเครื่องแบบเนาะพี่น้องนะครับ วันนี้เต็มไปด้วยทหารตำรวจครับมารักษาความปลอดภัย บางคนก็เป็นนอกเครื่องแบบครับทั้งคอมมานโดทั้งกองปราบครับ นครบาลจัดเต็มปีนี้ มาเที่ยวเมืองไทยก็มีความปลอดภัยครับ โอ้โห สุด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  ภาพยามค่ำคืนครับพี่น้องครับนี่ครับ <laughs> โอ้โห หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับทุกคนตอนนี้ปิดถนนเรียบร้อยเต็มเต็ม ด้าน ซ้ายมือก็เป็นวัดปทุมครับตอนนี้ก็มีคนเข้าไปสวดมนต์ข้ามปีครับ วันนี้วัดก็สวดมนต์ข้ามปีเนาะ บางคนก็ไปสวดมนต์ข้ามปี ตอนนี้ในวัดมีเสียงพระสวดมนต์นะครับตอนนี้นี่ครับ ตอนนี้พระสวดมนต์ข้ามปี นี่ครับบางคนก็เข้าไปที่วัดเข้าไปเตรียมตัวสวดมนต์ข้ามปี สาวนี้ก็มาไลฟ์สดเป็นสาวยูทูบเบอร์ครับ โอ้โห วัดก็เต็ม ไปสวดมนต์ก็เยอะ มาม่วนก็หลาย <laughs> ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ ใจจริงเบานัดอยากไปสวดมนต์ข้ามปีนะครับแต่ เอฟ ซี เรียกร้องมาเนาะอยากเห็นภาพบรรยากาศวันเขาดาวครับ ก็เลยไปไม่ได้ครับ แต่ถ้าถามว่าใจชอบอะไร <laughs> อยากไปสวดมนต์ข้ามปีครับ <laughs> นี่เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งมากครับคุณพ่อคุณแม่ครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะขอพาทุกคนเดินไปถึง สี่แยกราชประสงค์นะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็ปิดสี่แยกเนาะ หนึ่งปีมีครั้งเดียวที่เราจะได้มายืนกลางสี่แยก <laughs> แบบนี้หายากนะครับทุกคน นี่ครับ ถ้าไม่ใช่เมืองไทยทำไม่ได้นะครับ นอกจากเมืองไทยแล้วทำไม่ได้นะครับ นี่ครับ คนมาเป็นแสนแต่ก็ไม่มีเรื่องมีราวกันนะครับเพราะว่าวันนี้เต็มไปด้วยคุณพี่ตำรวจคุณพี่ทหาร ฝ่ายความมั่นคง ทั้งคุณพี่เทศกิจครับเต็มครับวันนี้ จัดเต็มครับวันนี้นี่ <laughs> ด้านหน้าก็เป็นฝรั่งครับ <laughs> น่ารักจริงๆบนหัวมีไฟ <laughs> โอ้โห พูดมากก็เจ็บคอพูดตั้งแต่เช้าจนถึงสี่ทุ่มนะครับทุกคน <laughs> วันนี้ก็ไปหลายที่เนาะไปวัดโพ วัดอรุณ ท่าเรือท่าเตียนแล้วก็มาที่ ซอยประตูนกยูงแต่ก็ยังไม่ลงคลิปนะครับเพราะว่าตัดต่อไม่ทันโหลดไม่ทันครับ ไปที่ชัยนาทาวน์ครับ วันนี้เบาดัดจัดเต็มลงไปน่าจะร่วมเกือบสิบคลิปเนาะ แข่งกับเบาศูนย์ซีโร่ครับ <laughs> เบาศูนย์เซลเนล ลงคลิปไวป่านสายฟ้า ปาติโท ด้านนี้ก็หลายด้านนี้ก็หลายโอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่คือคนมาเขาดาวนะครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าดเนาะ สุดยอดเมืองไทย ด้านในก็เป็นตำรวจเต็มครับโอ้โห วันนี้ รอบสี่ทุ่มรอบสี่ทุ่ม นี่แหละคือไทยแลนด์ครับพี่น้อง Land of Smile Land of Happiness นะครับ นี่ เป็นสาวหมวย <laughs> เมืองไทยก็คือ The Land of Smile The Land of Happiness ใครมาใครก็หลงรักครับ คนไทยก็มีความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีมิตรไมตรีที่ดี อาหารการกินก็เยอะครับ เมืองไทยครับ กินได้ทั้งคืน โอ้โห วันนี้บ่าวนัทช่างสุขใจสุขใจ ป๊าด แต่วันนี้รถ บี ที เอส วิ่งถึงตีสองนะครับ วันนี้เราก็ซื้อแบบ one day pass ครับ วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คุ้มค่ามากครับ วันนี้เข้าออกเกือบร้อยเที่ยวเนาะ <laughs> ออกมาถ่ายคลิปครับ ออกมาเข้าห้องน้ำครับ <laughs> มาถึงแล้วครับ สี่แยกราชประสงค์ โอ้โห sorry sorry โอ้โห พี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่คือสี่แยกราชประสงค์ตอนสี่ทุ่มนะครับป๊าด มารอบสี่ทุ่มนี้เต็มคาราเบล เต็มคาราเบลของแท้ของแท้ของแท้ อือหือ ป๊าด มารอบสี่ทุ่มนี้ เต็มเต็ม โอ้โห พี่น้องเอ้ยนี่ครับ แล้วจะกลับกันอย่างไรเนาะสงสัยอยู่ซอดแจ้งครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องนี่ครับ แต่รถหมดตีสองนะครับ แต่คนเป็นแสนจะกลับแบบไหนครับพี่น้องป๊าดนี่ครับ ตอนนี้ปิดเรียบร้อยสี่แยกราชประสงค์ โอ้โห บางคนก็เอามือถือมาถ่ายคลิปมาถ่ายรูปเนาะเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ที่มายืนอยู่กลางสี่แยกแล้วครับทุกคนนี่ครับนี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นศาลท้าวมหาพรหมครับ บางคนก็ไปขอพร สายมูเนาะบางคนก็ไปม้วนครับนี่ครับ ด้านนี้เป็นสายม้วน ด้านนี้นี่ครับ ด้านนี้สายม้วน ด้านนี้สายมู <laughs> ด้านขวาสายมูครับ ด้านขวาสายมู ด้านซ้ายเป็นสายม้วนครับนี่ครับ โอ้โห วันนี้คนเป็นแสน บ่าวขาเลาะครับ โอเค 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 sorry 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 excuse me excuse me โอ้โห รอบสี่ทุ่มเต็มเต็ม excuse me พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ รอบสี่ทุ่มครับนี่ครับ โอ้โห ตอนนี้มารอชมพลุนะครับทุกคนตอนนี้มารอชมพลุ มารอชมพลุตอนเที่ยงคืนครับอยู่ที่สี่แยกราชประสงค์ ตอนนี้เข้าไปไม่ได้ด้านหน้าก็นั่งรอครับนี่ครับ นั่งรอชมพลุครับป๊าด วันนี้คนเยอะจริงๆ คนมาเลื่อนแสนครับมานังคาชมพลุครับพี่น้องครับนี่ครับ คิดว่าคืนนี้สอดแจ้งอย่างแน่นอนคืนนี้ สอดแจ้งอย่างแน่นอนครับนั่งเต็มครับ นั่งนี้คือรอชมพู่นะครับทุกคนนี่ครับ ด้านหน้านี่ครับ โอ้โห มานั่งรอชมพลุ ด้านพูนก็เป็นเวทีคอนเสิร์ตแต่เข้าไปไม่ได้นะครับวันนี้นี่ครับ เต็ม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 นี่ครับ สุดยิ่งใหญ่เนาะเขาดาวไทยแลนด์ ป๊าด ด้านนี้ก็คับข้างด้านนี้ก็คับข้างครับทุกคนนะครับ โอ้โห ต้องเบียดเสียดกันไป ต้องเบียดเสียดกันไป ด้านนี้สายมู เอา เรามาชมด้านนี้ดีกว่า เพราะว่าหายใจไม่ออกครับ <laughs> คนหลาย ด้านนี้เป็นสายมูครับมาขอพรจากท่านท้าวมหาพรหม ด้านตรงหน้าก็เต็มแล้วก็มีรถตำรวจเนาะมารักษาความปลอดภัยแต่สายมูสี่ทุ่มปิดแล้วครับสายมู โอ้โห วันนี้เต็มเต็มคนมาเป็นแสนของแท้ของแท้วันนี้ พี่น้องเอ้ยนี่ครับหอดปูนครับ ตอนนี้เต็มเต็มตอนนี้ไปไม่ได้ตอนนี้ไปไม่ได้นะครับทุกคนครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆวันนี้ราชประสงค์แตกเรียบร้อยวันนี้สี่แยกแตกวันนี้นี่ครับพี่น้องคนมาเป็นแสนครับพอดพูนครับ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะครับ คนหลายเพิกนะครับนี่ครับสุดยอดสุดยอดครับนี่ครับ โอ้โหวันนี้ จะกลับกันอย่างไรเอ่ยวันนี้ สงสัยซอดแจ้ง โอ้โห วันนี้เต็มเต็ม โอ้โหพี่น้อง ไม่ไหวไม่ไหว คนเยอะจริงๆนี่ครับ ป๊าดด้านนี้ก็หลายด้านนี้ก็เต็มเต็มครับทุกคนนะครับ บ่าวนัดว่าเราออกไปดีกว่าครับเพราะว่าคนเยอะซะเหลือเกินดูแล้วไม่ไหวหายใจไม่ออก สี่แยกราชประสงค์เต็มเต็มวันนี้คนมาเรือนแสน โอ้โห สุดยอดสุดยอด โอเคโอเคพี่น้องไม่ไหวตอนนี้หายใจไม่ออกคนหลายครับ <laughs> คนหลายคนหลายคนหลายนี่ครับพี่น้อง เต็มครับนี่ครับ โอ้โหวันนี้แตกเรียบร้อย สี่แยกราชประสงค์ โอ้โห คิดว่าตรงนี้คนเยอะที่สุดเยอะกว่าไอคอนสยามนะครับ เพราะว่าตรงนี้พื้นที่กว้างนะครับตรงนี้ ถ้าไอคอนสยามก็พื้นที่แคบแต่ตรงนี้เป็นพื้นที่เปิดโล่ง คนก็มาทั้งสี่ทิศทางครับ ด้านตรงหน้านี้คือนั่งรอดูพลุนะครับคนนั่งรอชมพลุนะครับตอนเที่ยงคืนครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่ม สี่ทุ่มกว่าๆเกือบห้าทุ่มเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ แต่คนก็มาจับจองรอดูพลุกันหมดแล้วครับ โอ้โห วันนี้เต็มเต็ม วันนี้เต็มเต็ม พูดพูด ด้านนี้ก็เป็นสาวจีนครับทุกคนนะครับ ไม่ไหวไม่ไหว ออกไปดีกว่าหายใจไม่ออก โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามาฮับส้มครับ ถ้าผู้เลิศซอบเจอซอบใจก็ต้องขอขอไลค์ขอแชร์เด้อ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดรับชมมาถึงตรงนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ Happy New Year Happy New Year บ๊ายบาย